ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมผม นายสุภกิจรัตกุลชาวคอสามสามครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
ครับ
ครับ
ผมนายบุรินทร์พิมพ์พักครับ
ครับอ่า
ครับ
ชื่อเล่นนะครับ
ชื่อเล่นชื่อบุรินทร์ครับ
จากแผนกไหนครับ
จากคอมธุรกิจเนี่ยนะครับ
อ๋อครับอันนี้แผนกอะไรครับ
เออ
อะอะไรอะไรนะโรงแรมหรือเปล่าโรงแรมหรือเปล่าเราอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่โรงแรมเหรอ
คอมธุรกิจ
อ๋อคอมธุรกิจเหมือนกันอ๋อ
สวัสดีครับผมชื่อนายชวนันท์สุนทรนะครับชื่อเล่นชื่อกัปตันมาจาก
เฮ้ย เอาไม่ได้ชื่อเอมเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
คนนี้คนนี้
อ๋อคนนี้ชื่อเอมอ่าคนต่อไปครับ
นะครับผมนายกิติชัยแสงบุญนะครับชื่อเล่นเอ็มครับ
ครับ อ๋อครับวันนี้เราจะมาในหัวข้ออะไรครับผม อาร์ แอนด์ บี เฮ้ย
อาร์ แอนด์ เอ
เฮ้ยไม่ใช่
คิว แอนด์ เอ ครับ
เออเฮ้ยอ่ะฮะ
เฮ้ย ถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ะถูกแล้วถูกแล้วอ่ะถูกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาในหนึ่งแขกรับเชิญสุดสวยนะครับจากต่างแผนกนะครับผมก็เป็นใครนะครับผมก็เชิญแขกรับเชิญคนนี้นะครับผม
ครับ ครับ
ไม่เกี่ยว
สวัสดีค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะชนการสีโชคนะคะ มาจากคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ ชื่อเล่นชื่อการค่ะ
โอ้โหเหาะมาแต่เมืองเกาหลีนะครับผม
น่ารักมากครับ
น่ารักมากครับ
ไม่ไม่ได้ถึงเกาหลีมา มาแค่จากฟากนู้นเฉยๆข้ามข้ามถนนมาก็ถึงละ
อ๋อ ครับผม ครับมาก็ถึงแล้วครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับอะไรดีฮะอ่า
คำถาม คิว แอนด์ เอ ครับของเราที่เราเตรียมมาให้กับ
คำถามนะก็
คุณ
คุณ
แขกรับเชิญเรา
ชนะการ
การ
เย้
นะครับผม
เดี๋ยวคนเดียวเลยนะครับผมอยากจะถามอะไรบ้างครับ
วันนี้เราจะมาลุมเลยนะครับ
ลุมอะไรลุมอะไรเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อลุมถามนะครับผมอ่าในคำถามแรกนะครับผมจะถามว่าเกี่ยวกับแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับการเรียนนี่คือเรียนต่างๆอะไรกับคอมธุรกิจบ้างครับผม
ลุมถามลุมถาม
ก็ถ้าเกิดเป็นคอมธุรกิจถ้าเกิดที่เคยได้ยินมาคร่าวๆนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับอยู่บริหารธุรกิจเนาะแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยจะเน้นในทางดีไซน์
ครับผม อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ดีไซน์ออกแบบทำเอฟเฟกต์เหมือนทำหนังถ่ายภาพอย่างนี้จะอยู่ในประมาณนี้มากกว่าไม่มี
อืม ครับผม ครับ แล้ว ต้องครับผมแล้วต้องเน้นโปรแกรมอะไรในการทำครับ
คำนวณ ส่วนใหญ่จะเน้น Photoshop กับ Illustrator ค่ะ
อ๋อ ไม่ธรรมดา
แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่เข้าแผนกนี้ครับ
เพราะว่าคิดว่าคือเราวางแผนไว้แล้วว่าเราจบไปเราจะไปทำอะไร
ครับ
เหมือน
ครับผม
ว่าคือสมมุติว่าถ้าเราเรียนสาขาเนี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเราจบไปเราจะไปทำอะไรรู้แหละว่าจบนี่มันทำอะไรได้มั่งแต่เราไม่รู้ว่าเราจบไปเราจะไปทำอะไรเอ๊ะเป็นนั่นนี่เหรอเอ้ยมันก็ไม่ใช่ทางแต่คือแบบคือคือนี่อยากเป็นฟรีแลนซ์ไง
อ๋อ
เราอยากเป็นฟรีแลนซ์เราก็เลยแบบเออกราฟิกดีกว่ามันทำได้หลายอย่างมันครอบคลุม
ครับ
ครับผมก็ได้เล็งเป้าหมายในชีวิตแล้วใช่ไหมครับว่าจบไปนี่จะทำอะไรครับ
ก็เป็นฟรีแลนซ์นั่นแหละค่ะ
อ๋อครับผมคุณกิติชัยครับมีอะไรจะถามไหมครับผม
ทำทุกอย่าง
ครับ คำถาม
กับคำถามครับคำถามครับไม่ใช่คำตอบครับ
คำถามผมนะครับ เอ่อตอนนี้มีแฟนยังครับ
เฮ้
เอ้ย
ย
มีแล้วค่
เออครับ
อกหักเลยครับผมอกหัก
มีแล้วค่ะ
<laughs> ตายแล้ว
อกหักไปครึ่งวิไลแล้ว
ครึ่งไม่เลยโอ้ยตายแล้วผมโอ้โหคนน่ารักขนาดนี้ก็ต้องมีแล้วผมว่าครับอ่าตอนนี้อยู่ในปีไหนครับตอนนี้
อุ้ย ไป ตอนนี้ซิวเรียนปีหนึ่งใหม่ค่ะพูดได้ไหมว่าซิว
ซิ่ว
อ่าก็คือเรียนปีหนึ่งใหม่ค่ะจริงๆก็คืออายุสิบแปดแล้ว
อ่าครับผม
รู้สึกแก่เลย
รู้สึกแย่จังเลยนะคุณกัปตันมีอะไรจะถามไหมครับ
คิดยังไงกับการบูลลี่เพื่อนครับ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ มีมีประเด็นแค้นในใจนิดหน่อยสองฝ่ายนี้
คือ คือคิดยังไงกับการที่เป็นคนบูลลี่คนอื่นหรือโดนคนอื่นบูลลี่
อ่า
เออ
ทั้งสอง
แล้ว
ทั้งสองใช่ไหม
มันพูดกับตัวเองด้วย
อ่าจะจะตีความหมายความว่า
แล้วครับผมอ่ะ
ส่วนตัวปะเนี่ย
การส่วนตัวป่ะดิเออพอแค่ส่วนตัวหรือ
คือ
แล้วแต่เด้อ
เปล่า
คือเราเป็นคนที่ไม่เราเราเข้าใจนั่นคือบูลลี่อ่ะมันไม่โอเคหรอกเนาะคือเราเข้าใจเพราะเราก็เป็นคนที่โดนบูลลี่
ครับผม ครับผม
ซึ่งคือแบบ มันแย่เนาะคือแบบคือเมื่อก่อนอ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรคือเราเป็นคนที่แกล้งเพื่อนแกล้งแกล้งแบบสุดๆแกล้งจนเราแบบเราไม่ได้คิดว่าไอ้คนโดนอ่ะมันไม่ได้สนุกกับเรานี่คนเนี้ยโดนแกล้งประจำเลย
ครับ ใช่ครับมันไม่สนุก ฮะรู้ได้ไงอ่ะ
อ่า
คือใช่ไหมล่ะขายโรตีปะล่ะอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะถ้าแบบเห็นไหมล่ะมันก็รู้สึกไม่โอเคแล้วแบบเราก็เลยแบบย้อนกลับไปคิดเออพอเรามาโดนบ้างอ่ะมันมันไม่ได้อะคือจริงๆอ่ะเราก็เราก็ไม่ควรที่จะไปบูลลี่เขาคือแบบทุกคนมันไม่ว่าจะเป็นปมด้อยหรือจะแบบหยอกหยอกคือสมมติว่า เฮ้ยทำไมอ้วนจังอ่ะ
โอ้โห
เออมันก็ไม่โอเคใช่ไหมล่ะอ้วนคือกินเราก็เป็นคนกินน่ะแบบคนอื่นทำไมต้องมายุ่งจริงๆคือเรื่อง social harassment หรือการคุกคามหรือจะเป็น หรือจะเป็น body shaming ก็ตามเราไม่ควรที่จะไม่ว่าจะเป็นการแซวหรืออะไรก็ช่างตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราไม่ควรที่จะพูดออกไปยิ่ง body shaming นี่คือไม่โอเคเลยอย่า
ครับ
อย่าไปคุกคามเขาสมมติเอ้ยถ้าไม่มีสิวจะสวยกว่านี้นะเนี่ยน่ะ
ครับผมเป็นความ
อืม
เราเรารู้สึกเราก็จะแบบเอ้ยมันไม่โอเคนะเฮ้ยถ้าแกไม่มีสิวถ้าแกขาวแกจะหล่อนะ
รู้สึกของผู้หญิง เฮ้ย
อ่ะมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยเท่านี้เรายังไม่ดีพอวะน่ะใช่ไหมล่ะคือแบบมันทุกคนมันหล่อทุกคนนั่นแหละยกเว้นแกเว้ย <laughs> เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
โดนโดนอีกแล้วโอ้โหเกินไป
คืออันนี้อันนี้หยอก
ต้องโดนทุกครั้ง
นั่นแหละคือมันมันไม่โอเค body shaming หรือว่าจะเป็น sexual harassment หรือถ้า sexual harassment ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่โดนการแต่งตัวอย่างนี้จะโดนคุกคามทางคำพูดไม่ว่าจะคำพูดหรือสายตาอย่างเงี้ย
เออ ครับผม
มันไม่ควรจริงๆแบบเอ้ยชุดนี้แกใส่ไม่เหมาะหรอกเอ้ยคิดว่าใช่หรอแต่งตัวแบบเนี้ยอ่ะไม่โอเคแล้ว social sexual harassment ก็จะเป็นการเหยียดเพศ
โอ้เหยียดเพศครับ
ครับ
อ่าเหยียดเพศนั่นแหละซึ่งมันก็ไม่โอเคแบบทุกคนทุกคนเลือกที่จะเป็นได้เพราะว่าแบบเพศมันหลากหลายทุกคนเลือกที่จะเป็นได้
ผมครับ
ครับ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าคุณการเอ่อสมมุติว่าโดนบูลลี่เนี่ยมีวิธีการจัดการยังไงครับ
แก้หรือเปล่า
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นคนที่ไม่แคร์ไม่แคร์สื่อ
กับเอ่อ อ๋อ
ก็เลยแบบเฮ้ยไม่สนใจดีกว่าถ้าถ้าถ้าเกิดเราเราไปตอบโต้อะยิ่งจะได้ใจมันยิ่งจะได้ใจถ้าเกิดเราแบบเฉยๆไปเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็เหนื่อยเองเดี๋ยวเขาก็เบื่อเดี๋ยวเขาก็ลืมไปเอง
มันมันยิงได้ใจ ครับผม
ครับ
ครับคุณจังหวะนี้นะคุณกัปตันเมย์จะถามไหมครับเห็นหันซ้ายหันขวามานานแล้วนะฮะนี่เล็งจะถามอะไรการหรือเปล่าครับเห็นหันซ้ายหันขวามานานมากเลยนะฮะมองในกล้องเนี่ยฮะ
อยากถาม ถาม
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกำหมัดนะนะกำหมัดนะ มีอะไรครับผมก็ถามมาได้ครับมีอะไรครับ
อีกห้าปีคุณจะทำอะไรครับ
อีกห้าปี
ห้าปี
อีกห้าปีนะครับผม
ในอนาคต
ถามยาวไกลมากเลยนะครับ
ถามยาวไกลว่าจะไปทำอะไรอีกห้าปี
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอายุประมาณยี่สิบสามเนาะ
ครับมีการวางแผน
ห้า
เกณฑ์ทหารไหมครับ
หรือว่าวาง
อีก
การ โอ้
โอ้ยยอมยอมยอม
อุ้ย
โหดโคตรเลย
อีกห้าปีเหรอ
ครับผม
ยังไม่ได้คิดอ่ะอันนี้ยังไม่ได้คิดจริงๆแต่ถ้าให้คิดจริงๆว่าเรียนจบจะทำอะไรอ่ะ
อ่า
เปิดร้านเหล้า
เฮ้ยน่าสนใจนะครับ
อืม
ทีนี้มา
ใช่ค่ะเพราะว่าย้ายมาจากท่องเที่ยวย้ายมาจากแถบตึกข้างๆนี่แหละค่ะแล้วก็ข้ามไปอยู่ข้างหน้านู่น
โอ้ อ๋อ อ๋อยังไม่จากท่องเที่ยว นะครับผมอ๋อ
เออ
ครับ
คุณกายเป็นคนที่ชอบทำอะไรในเวลาว่างครับ
เออ
ไม่ทำค่ะเพราะถ้าทำมันจะไม่ว่าง
อ๋อฮะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ
ถ้าทำมันก็ไม่ว่างไงไม่งั้นมันจะยาวใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
นี่พูดอะไรนี่ก็งงไปตามกันเลยนะฮะ
ไม่คือก็ทำแหละส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีงานค้างเงี้ยสมมุติแบบดับโลโก้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมานั่งเคลียร์แต่ถ้างานไหนมันแบบหัวเราไม่แล่นเพราะว่าเรียนกราฟิกหัวมันต้องแล่นแต่ถ้าแบบครั้งไหนที่มันเป็นตันๆมันคิดอะไรไม่ออกแบบมันไม่โอเคก็จะไม่ทำก็จะเล่นเกม
โอ้
ดูหนัง
อ๋อ
ครับ
ก็ว่าไป
ส่วนใหญ่แผนกกราฟิกนี่ถ้าทำอะไรมันจะยากครับแบบทำอะไรเนี่ยทำงาน
ทำงานเหรอ
ใช่ครับอันนี้คิดว่ามันจะยากครับประมาณ
ทำทำหนัง
มาทำหนังนี่
ทำหนังคือยิ่งใหญ่สุดๆแล้ว
อ๋อครับอ๋อคือประมาณปวชแล้วปวสที่ได้ทำครับ
อ๋อ
ใช่ปวชค่ะปปวชหนึ่งคือปวชหนึ่งก็เริ่มทำได้แล้วก็คือทุกตอนนี้ก็กำลังมีประกวดอยู่แต่ยังยังคือวางแผนไว้แล้วคือกำลังกำลังจะพอร์ตเรื่อง
ครับ
ก็คือเพราะว่ามันมีมันมีแคมเปญมาแล้วก็คือกำลังจะเริ่ม
ครับ
อ๋อกำลังจะเริ่มคิดว่าจะออกมาเป็นหนังประมาณมาสไตล์แนวไหนครับแนวรักหรือเปล่าครับประมาณ
ใช่
อืมก็นะครับก็อย่างนั้นแหละครับครับผมก็สไตล์คนบ้องบ้องนะอย่างพวกผมเนี่ยนะครับนะครับผมก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วมันนานมันนานนะ
ครับ ครับ
ไม่ก็เห็นพวกนี้ทำอยากทำมั่งอ่ะ
ฮะ ครับตะกี้ตะกี้เกิดอะไรขึ้นครับกล้องย้อนแสงหรือว่ากล้องแบตหมดแล้วครับตะกี้
แบตหมดครับแบตหมด
ได้หมด
อ๋อแบตหมดแบตหมดครับผมอ๋อแต่แต่
ครับ ครับ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่รู้กันแล้วครับผมวันนี้มาต่อใน เฮ้ย
อ่า
ช่วงหลังครับ
ช่วงหลัง
ช่วงหลัง
หมดพักครึ่ง
หลังไหนวะ
เนี่ยแหละครับหลัง
แรกครับ
หลังหลังห้อง
ห้องเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนมุมมาหลังห้องแล้วผมหลังห้องเลย
ใช่
เมื่อกี้มันย้อนแสงนะ
แล้วผมมา ย้อนแสงนะ
ใช่มันย้อนแสงเมื่อกี้คือแบบมันขาวแต่หน้านึกออกไหม คนก็อาจจะดูแบบอุ้ยนางนี่มันใช้รองพื้นผิดเบอร์หรือเปล่า อะไรอย่างนี้คือไม่ใช่ทาถูกเบอร์แล้วถูกเบอร์แล้วจริง
ตัวจริงดำนะครับผมไม่ต้องแปลกใจ
ๆใช่ใช่ตัวจริงมันจะค้ำๆกว่านี้หน่อยๆก็จะแบบ
ทำไม
ใช่เหรอ
กูออกน้ำตาลส้มจังวะ
<laughs> ใช่ ใช่แหละใช่แหละ
เอาเราจะมาต่อนะครับผม
ครับ
ครับ
คำถามแรกคำถามต่อไปครับ
คุณแบงค์เลยครับ
ครับ
เอาเราจะส่งให้ใคร
อ่ะอ่ะอ่ะผมไม่เคยอ่ะอ่าคำถามแรกนะครับผมมีชื่อว่าเออเออจะถามอะไรดีอะอ่า
เอาเร็วๆรีบถาม
คุณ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 การชอบกินอะไรครับขอขอถามประวัติส่วนตัวนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่าครับผมครับผมมาครับผม
อ่าได้ อ่าชอบกินอะไรเหรอ
เราครับ ครับผม
แต่อะไรที่ชอบกินเป็นพิเศษเลยใช่ไหม
ใช่ครับชอบอะไรมากที่สุดครับ
เอ่อ
อย่าบอกชอบกินเขานะ
ไม่ ไม่ไม่กินแก
เออ
แกไม่น่ากิน
เออ มาเล่นเพื่อน มาเล่น
ไม่นิยมของแปลก
เออ แหม มึงเอามีดมาฆ่ากูดิเอามีดมาแทงเออใจเย็นใจเย็น
ถ้าชอบกิน ในเอาในหมวดอะไรอ่ะของหวานหรืออะไรอ่ะ
เอาเป็นประเภทของอาหารที่ชอบกินครับผม
เอ่อ อาหารครับ
อ่าของคาวใช่ไหม
ครับ
อ่า
เอาของคาวก่อนเนาะถ้าเป็น
ผม
ครับ
ครับผม
ของที่ชอบกินจริงๆเหรอ นึกไม่ออกอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดกินบ่อยสุดๆเลยบ่อยบ่อยแบบกินยังไงก็ไม่เบื่อจะเป็นอ่าหมูสับผัดไข่เค็ม
อ๋อ
อ๋อ ครับ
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 นะครับผมก็ลองถามกัปตันกัปตันชอบกินอะไรครับ
ชอบกินส้มตำครับกับไก่ย่าง
อ๋อกำลังไก่ย่างครับอาหารอีสานนะครับผมคุณกิติชัยชอบกินอะไรครับ
กินแอลกอฮอล์โอ้ไม่ใช่
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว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 
ล้างล้างแผลอะเหรอ
คนละคนแล้ว
เอาล้างไม่กิน
แอลกอแอลกอเอามาไว้ล้างแผล
ไอ้ยมันกินไม่ได้มันกินไม่ได้
กินไม่ได้กินไม่ได้แบบว่าเจ็บ
กินไม่ได้เออครับ
ก็
เจ็บฟันอยู่ไม่
โอ้ยเดี๋ยวฟัง
นี่ไง
ได้กินไม่ได้ไม่ได้
อยู่อ่ะ
กินได้เทเป็นบูฮาวายไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวด้วย
แล้วมันคนละแอลกอฮอล์
ด้วย
ก็กินเสร็จแล้วก็นอน
อ๋อ
ใช่
นอนนอนสักพักก็สามวันถัดไปก็เผาเลย
อ๋อ เออเผา มีเผาด้วยคุณคุณบรินชอบกินอะไรครับ
ไม่ถึงแล้ว ครับ
ชอบกินอะไรครับ
ก็ชอบกินนั่นแหละครับ
ฮะ
อันนั้นคืออะไรล่ะ
อะไรครับ
อ๋อกะเพราครับ
อ่ะอ๋อกะเพรากะเพรา
กะเพรา
กะเพรา
หมูกรอบ
อะไรครับ
อะไรครับ
หมูสับหมูชิ้นไข่ดาว
กะเพราหมูกรอบครับ
หมูกรอบใส่อะไรไหมครับ
หมูกรอบไม่ใส่ครับ
ใส่จาน
เฮ้ย
ผมไม่ค่อยชอบใส่
ใส่ใจครับ
ไอ้
เอ้
อะ
ยอันแน่ ครับผมส่วนผมก็ชอบกินกุ้งเต้นนะครับ
นะ
อ่ะ
ยังไม่ได้ถามเลย
ยำกุ้งเต้น
โคโยตี้ป่ะ
อ่ะเอาถามอ่ะ
กุ้งกุ้งที่มันยังไม่ตายน่ะเหรอ
ใช่ครับอร่อยอร่อยนะผมว่ามันอร่อยครับผมในส่วนตัวครับอ่ามีอะไรจะถามอีกไหมครับ
กินไม่เคยกินอ่ะ
สเปคของคุณการคุณการชอบแบบไหนครับ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ชอบคนตัวใหญ่กว่า
อ๋อ ตัวใหญ่กว่า
แต่
ผู้ลิน
ไอ้เอาคุยเสร็จก่อนสิ
เกียวโต
ใจเย็นใจเย็น
ผู้ชายหุ่นหมีเขาเรียกผู้ชายหุ่นหมี
ใจเย็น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 
ไม่ได้
นะครับเอาคุณบุรินทร์ชอบอะไรครับอ่ะ
สเปคสเปคต้องเดี๋ยวสเปคยังไม่บอกชอบคนตัวใหญ่กว่าแล้วก็ที่สำคัญนะ
ครับผมครับผมอ่ะสเปคประมาณไหน
อย่าเพิ่งมีแฟน
อย่าเพิ่งมีแฟนอ๋อ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวแบบ
ครับผม
ผู้ที่โสดอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้โสดเหมือนกันใจว่าง
เดี๋ยวเรากลับบ้านดึกได้เมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวเราไปจีบ
อ๋อ
<laughs> ไม่คืออะไรก็ช่างอ่ะชอบคนโตกว่า
ครับคือนี่ทักไปจะตอบไหมครับเนี่ย
อืม
ตอบ
เอ่อ
ตอบในฐานะอะไรครับ
ความสามารถพิเศษคืออะไรครับ
ในฐานะเพื่อน
เออ
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษเหรอ
ครับผม
ครับผม
ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออครับคุณคุณกิติชัยชอบสเปคแนวไหนครับผู้หญิงครับ
<laughs> เออ
อะไร
อ่า
ไม่ก็อยากรู้ไง
เอออยากรู้ไงเออ อ่ะเดี๋ยว
มันต้องมีบ้างแหละมันต้องมีบ้างแหละ
เออต้องมีว่าอะไรเออสเปค
ผู้หญิง
แบบที่มองแล้วเรารู้สึกแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
แบบไหน โอเคครับ
ตัวเล็กน่ารักครับ
ตัวเล็กน่ารักแน
เอ่
สไตล์ไม่ต่าง
ตัวเล็กน่ารัก
เออมันมันก็เหมือนจะจริงนะเหมือนแบบคนเราจะชอบอะไรที่เราไม่มีสมมุติแบบตัวเล็กอย่างนี้ใช่ไหมคนตัวเล็กก็จะชอบคนที่ตัวโตกว่าคนตัวโตกว่าก็จะชอบคนตัว
ครับผม ผมก็ชอบตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เล็กอะไร
อ่
กว่าครับ
ที่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
าครับผมคุณกระต่ายชอบแนวไหนครับ
เออ
ก็
เห็นชอบมาหลายรุ่น
พูดจา
ครับ
เลยเนี่ยมึงเนี่ย
เปลี่ยน
ชอบก่อนนี่กี่ใครกี่คนแล้วเนี่ย
ชอบ
เดี๋ยว
เออสุด
ไม่กินผู้หญิงเหมือนกินข้าวอ่ะ
โอ้โห
เออมากี่คนแล้วเนี่ยผ่านมากี่คนแล้วเนี่ย
โอ้อย่าบูลลี่นะแม่
ไม่ได้บูลลี่คือพูดความจริงแบบกินผู้หญิงเหมือนกินข้าวอ่ะแบบ ใส่แว่นดัดฟันอย่างนี้เนาะแต่แบบ
ได้
เห็นเงียบๆจะกินเรียบนะครับ
อะไร ไม่ได้จะบูลลี่
เออ อ่า อ่าชอบชอบแนวไหนชอบแนวไหนครับ
ก็
ก็
เตี้ยๆน่ารักครับ
เอ้
อ๋อ
ยเฮ้ยเราไปเข้ากบเพลงสูงๆวะสูง
เออ
ตัวเตี้ย
เท่ามึงเลย
ไม่
ตัวเตี้ยเตี้ยเตี้ยนี่เตี้ยแบบไหนสตมอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย เออ
แบบเสาไฟฟ้าอะไร
เดี๋ยวเขาไฟฟ้า อ่าคุณไม่ชอบคนแบบไหนครับ
ครับ
สไตล์ชอบสเปคแบบไหนครับ
ชอบผู้หญิงแบบไหน
ได้หมดเลยครับ
ฮะ
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยผู้ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวได้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วสมมติว่าถ้าผู้ชายที่สวยล่ะ
ก็
อย่ามองกูอย่ามองกูแต่กู
ไม่แบบมาแบบสวยๆเลยบึ้มบึ้มคือลืออย่างนี้แต่หน้าแต่นำหน้าบัตรประชาชนเป็นนายอย่างเงี้ย
อ่าเออคือลือเลยเออ อ่านายครับจะเอาเป็นยังไงครับคือเขาเรียกว่าสายลูกสาวนุ่นนะฮะเออเขาเรียก
อ๋อ เออ ครับ
ไม่เผื่อเขาตัดงูแล้วล่ะ
ว่าอะไร
อ๋อตัด
ตัดตัดงูตัดงูอีกไอ้เหี้ย
แต่ไม่มีน้องงูแล้วอ่ะ
อ่ะไม่มีน้องงู
ก็เออ
อ่ะอ่ะก็เออ
ก็น่าสนใจเนาะ
ก็น่าสนใจครับ
น่าใจ
ก็น่าสนใจ
น่าสนใจครับ
น่าสนใจ
เออแล้วแล้วก็
อ่ะ
ครับ
dead air เราจะ dead air ไม่ได้นะ
ครับ เอสเอสแอร์ครับ
คำถามต่อไปนะครับ
ครับผมเชิญที่ว่า
คุณการโสดตอนไหนครับ
โสดโสดตอนไหน โสดครั้งสุดท้ายตอนไหนเพิ่งเพิ่งเพิ่งสละโสดไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
หลังหลังวันเกิดได้เดือนเดียวหลัง
สลาโสดไป
แล้วจะโสดอีกตอนไหนครับ
วันเกิดได้เดือนเดียว
เฮ้ยคุณกินในใจเหมือนเหมือนคุณเลงเหมือนคุณเลงไว้เลย
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิก็จนกว่ามันจะแบบแตกหักจริงๆนั่นแหละ
อ๋อแตกหักอะไรแตกหักครับ
เดี๋ยวไปรักษา
อ๋อไปแล้วจ้า
อ๋อ
เออ
ใจร้าวอยากได้เทปกาว
เอ๊ะ
ไม่ค่ะไม่เอาหนุ่มของชูไม่เอา
ไม่เอาหนูเอาหนู
อืม
ขอบคุณ
จบเลยแฟน
เฮ้ยจบแล้วเราหมดสิทธิ์แล้วอะ
ของธุรกิจใจร้ายอ่ะ
โอ้ ดูสิแต่แต่เขาก็ดีต่อใจทุกคนนะครับเขาก็หล่อกันทุกคน
อ่า
ไม่ค่ะไม่
นะแต่แต่ละคนก็อื้อหือคุณเป็นคุณเป็นยังไง
แต่ดีต่อใจแต่ก็ใจร้ายอ่ะก็ไม่ได้ปะ
โอ้โห
โอ้
ไม่โอเคอ่ะ
เออ
คุณพิจารณาตัวเองด้วยนะคะ
เออเออเออมันมันย้อน
อุ้ยหยอกหยอกไม่ได้บุรีนะหยอกอุ้ยย้อนแย้งยังเลย
มันย้อนแสงมันย้อนแสง นะครับ
ครับแล้วก็คำถามต่อไปเลยนะครับนี่
มีอะไร ครับคำถามต่อไปเอาคุณคุณถามสิครับตาคุณถามนะครับ
ครับ เอาเลยครับ
คุณถามไปเลยคุณถามสิ เออ
เออ
มีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เขาเหรอเขามีแฟนคนแรกตอนอายุ สิบห้า
อ่า
อ๋อ อ๋อมีชื่อว่าอะไรครับ
มสาม
ไม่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 เชิงเรียกว่าแฟนอะคือแบบอายุมันห่างกันมากๆคือแบบ
อ๋อ
ตอนนั้นเราอายุตอนนั้นเราอายุสิบห้าแล้วแฟนเราอายุประมาณยี่สิบเจ็ด
สิบสองกับสิบห้า อ๋อ
อ๋อ
ผู้ใหญ่เนี่ย
ไม่คุย
อ่ะยังได้อยู่ครับครับผมอ๋อครับอ๋อตะกี้ตะกี้ขอประทานโทษนะครับตะกี้เอ่อ
ก็คำถามต่อไปนะครับ การ
ไม่ตอบ
แต่งตัว การแต่งตัวไปเที่ยว
โกรธ ฮะ
การแต่งตัวไปเที่ยวแต่งตัวยังไง
อะไรก็ได้ รู้สึกขาวอะนั่งอยู่ในดงอะไรก็ไม่รู้
ถามว่าอะไร
เอาแล้ว
คน
มีคำถามอะไรจะถามคุณการไหมครับ
คน
ก็
เดี๋ยวผมต้องถามเรียงเรียงคนดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าว่านะฮะ
เราจะถามอะไรก็ถามเลย อย่านะ
กิติชัยครับมีแฟนคนแรกชื่ออะไรครับ
ถ้าต้องโดนบอกเลิกนี่
อันเนี้ย
จะรู้สึกยังไงครับ
เฮ้ยอันนี้มันต้อง
มันจะรู้สึกยังไงครับ
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เฮ้ย ขนาดไม่โดนบอกเลยยัง
ครับ
ครับ
อกหักดังแป๊ะเลยอะ
อ่าคำถามนี้ต้องตอบไม่ได้แล้วครับผม
ครับผม
อกหักดังแป๊ะอะแบบ
ครับผม
แล้วก็ปิดประตูให้ไม่สนิทด้วยนะ
ไว้สดมีใครถามอะไรไหมครับ อ๋อ
ครับ
ถามแล้วถามออกแน่นอน
คือถ้าอกหักใช่ไหมเราก็จะแบบเราต้องเราต้องดูที่เหตุผลก่อนแต่ถ้าแบบเออมันเป็นที่เราจริงๆก็
อืม
ไม่เป็นไรค่ะก็จะอาจจะร้องไห้พอเป็นพิธีหรืออาจจะเฮ้ยนิดๆหน่อยๆแล้วพอสักพักแบบเพื่อนชวนออกไปกินข้าวด้านนอกเพื่อนชวนไปที่ข้างนอกหายค่ะช่างภาพมาติดต่องานหายค่ะ
อ่า
อืมครับผมเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะคือทำงานคือทำงานไม่มีไม่ค่อยมีเวลามาคิดอะไรแบบนี้หรอก
คือมันจะไม่ ไม่ อืมครับผมจะไม่ไม่ไม่เครียดมาก
เพราะว่าไม่มีจะกินแล้วค่ะ
ครับผมอ๋อสวัสดีคุณคุณดูสี่ล้านคนครับ
ครับ
ไม่มีเงินแล้วค่ะ
โอ้โห ภูมิใจมากครับที่เป็นคนดังในห้องนะฮะ
คุณการเกลียดเกลียดเกลียด
สี่ล้านคนเลย
ครับฟัง
เกลียดคนแบบไหนครับ
อ่าครับคุณการเกลียดคนแบบไหนครับครับผมเกลียดคนแบบ
พูดได้เหรอ
เกลียดคนประเภทไหนมากที่สุดครับ
ไหนครับ
พูดได้เหรอ
ได้ครับได้เป็นคำถาม
ได้ประเภทไหนครับ
คือ
อ่าแบบแบบที่แบบ
คือเป็นคนเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มารู้ทีหลัง
อืม
นึกออกใช่ไหม
ครับ
คือแบบเป็นอะไรที่แบบ มันแย่
ดราม่าครับตอนนี้
เออดราม่าเนาะสมมติแบบเอายกตัวอย่างเอาเรื่องความรักนี่แหละเอาเรื่องความรักนี่แหละเพราะวัยนี้แบบกำลัง puppy love
ใช่ครับกำลัง puppy love นะครับ
สมมุติว่า แบงค์คุยกับสาวคนหนึ่ง
อืมใครอีกวะเนี่ยกูอีกแล้วเปรียบเทียบกู
อ่า
คุยกัน
อีกแล้ว
คุยกันนานมากเอาไม่เอาดีกว่าเอากัปตันดีกว่า
อ่ากัปตันนะ
อ่ะสมมติว่ากัปตันคุยกับสาวคนหนึ่ง
อ่ากัปตันคุยกับสาวคนหนึ่งอ่าครับผม
คือก็แบบสนิทกันมากๆแบบคุยกันแบบจนจะ อ่าจะไปได้ดีแล้วกำลังจะถึงฝั่งแล้วแต่แบบเรามารู้ทีหลังว่าแบบเขามีแฟนไปแล้ว
อ่าเขาแอบคุย
มันมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะเหมือนแบบ
ครับผม
เฮ้ย เฮ้ยนี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่า
เอาเป็นอะไรเนี่ย
แบบมันเป็น feel แบบถ้าเราก็เลยแอบมาคิดว่าสมมติกัปตันก็จะแอบคิดว่าแบบเอ้ยถ้าไม่มีเขา ถ้าไม่มีเขาหรือถ้าถ้าเราเจอกันเร็วกว่านี้
เราจะ อ่าอืม
ตรงนั้นมันต้องเป็นที่ของฉันแน่ๆแต่ความจริงแต่ความจริงไม่ค่ะนางนั่นใครก็ไม่รู้
อ่าไปเจอ
เอ้ย
อืม
นางนั่นเป็นใครก็ไม่รู้
ใจเย็นใจ
เองชอบของเองมาปีๆเองโดนตัดหน้า
ใจเย็นครับใจเย็น อ๋อครับผมใจเย็นครับ
อ่าครับผม
ไม่โอไง
เออมาเลยเนี่ยพูดย่อๆเลยพูดย่อๆมาเลยเนี่ย
เออ ก็ นกค่ะนกตอนแรกอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเร คุยแล้วก็หวังอะไรแต่เรารู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่แรกใช่ไหมแล้วก็แบบ
อืม
ไม่สนใจแล้วคิดว่าเก่งแต่แบบสุดท้ายก็แบบ
ไปไม่
เหม็นหมาเหม็นหมา
ครับผม
เขาทักมาก็ตอบเหมือนเดิมมันไม่ได้
ครับครับผมนะฮะ
คำถามต่อไปนะครับ
คำถามต่อไปครับว่าครับ
ยังไงครับ
ว่าไงครับหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
มี
สมมติว่า
แอบมีสคริปต์อ่ะ
ยังไม่สคริปต์ ยังไม่สคริปต์
มีสคริปต์อ่ะ
สคริปต์ก่อน สมมุติว่า
สมมุติว่า
เพื่อนเราแอบชอบแฟนเรา
อ๋อ
คุณการจะคิดยังไงครับ
คิดยังไงครับเฮ้
เออ
ย
ของฉันนะ
ครับ
ของฉันนะ
ของฉันนะ
ไอ้ของฉันนะ
ฉันนะ
กูชอบของกูอย่างนี้แล้วเราก็โดนขังแล้วอ่ะ คืออ่าถ้าเกิดเพื่อนมาชอบแฟนเราเราก็ต้องแบบ
ครับผม
มันขึ้นอยู่กับแฟนเราแล้วแหละว่าแฟนเราเล่นกับอีนักนันหรือเปล่า
ครับผม
แต่ถ้าแบบเออถ้าจะเลือกใครจะเลือกใครถ้าเลือกนักนันไปค่ะ
ครับผม
ไปเลยไปเลยแต่ถ้าเลือกเราก็
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ถ้าจะอยู่ถ้าจะอยู่ตรงนี้ก็อยู่ต่อแล้วก็ช่วยกรุณาทำตัวดีๆทำตัวดีๆนะคะแต่ถ้าแบบ
ไปเลยไปไปเลย ไปไกลๆเลย
คือนี่ไม่ใช่คนที่จะแบบ
ที่จะ
ร้องไม่คือเป็นคนที่ไม่ใช่แบบร้องห่มร้องไห้ขนาดนั้นเพราะว่าเรา
ไม่ ครับ
มันเลยวัยนั้นมาแล้วมันเลยวัยนั้นมาแล้วคือแบบ
ครับผม
ก็นั่นแหละ
สวัสดีคนสองล้านคนครับ
มี
คำถาม
รีบ
คำถามสุดท้ายของเรานะครับในวันนี้
ครับผมจะถามว่าอะไรครับ
มีสุดท้ายแล้วเหรอทำไมไวจังวะ
อก อกหักครั้งที่เจ็บที่สุดกับคนไหนครับ เฮ้ยอกหักกับเรื่องอะไรครับ
ตอบได้หรอ
คุณคุณคุณ
อื
คุณกิติครับ
ม
ฮัลโหล
เออทำไมกิติถามแบบนี้ได้
คุณ คุณคุณกิติครับคุณกิติต้องต้องตอบบ้างนะครับคุณกิติ
แบบว่า
คุณตอบไหมครับ
เจ็บสุดเหรอ
ครับผมเออเออครับผม
ก็นั่นแหละ ไม่ไม่ไม่อยากพูดอ่ะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ก็ก็
แบบว่าก็นั่นแหละ
เพราะอะไรครับ
เขาหนีไปมีแฟนแล้วค่ะ
ครับ
ครับผม
อ๋อแต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ก็มีแฟนแล้ว
อ่า
ครับก็เป็นการพูดความที่ดี
ปลอบใจตัวเอง
ต่างคนต่างคนต่างไปการ move on การ
ครับ
move on จริงๆนะคะการ
ครับผม
move on จริงๆก็คือ
อืม
ช่วงท้ายนะครับ
move on จริงๆก็คือเราไปรู้สึกกับคนอื่น
เออไว้นะ
ครับผม
อ่าคือแบบเราเราพอเราเจอหน้าคนเนี้ยแล้วเราไม่ได้รู้สึกอะไรเราเราแบบ
ครับ
มีคำคมอะไรครับ
เฉยๆปกตินั่นแหละนั่นแหละคือเรา move on แล้วนั่นคือเรา move on แล้ว
อ่าขอฝากคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายครับจากบุรินทร์นะครับผมบุรินทร์ขอถามเองนะฮะ
อ่ะ
ครับก็
ครับจัดมาครับ
ไอให้ถามอีกเยอะๆเลย
ก็สุดท้ายนี้นะครับก็มีอะไรจะบอกสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนแผนกกราฟิกไหมครับเนี่ย
มีอะไรจะแนะนำไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขยายให้กว้างๆเลยคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแบบว่าถ้าเกิดชอบถ่ายภาพถ่ายภาพแต่ไม่อยากเรียนถ่ายภาพเพราะว่าเรียนถ่ายภาพก็แบบเอ้ยจบไปก็จะมันก็จะแบบแคบๆมันก็จะมีแค่ว่าเราเป็นช่างภาพแต่ถ้าเราเรียนกราฟิกจะได้ทำทุกอย่างเลยค่ะทำหนังทำโลโก้ออกแบบทุกอย่างทุกโปรแกรมที่เราได้ทำที่เราต้องทำก็คือมันมันทุกอย่างจริงๆค่ะก็คือจบไปเป็นฟรีแลนซ์ได้สบายเลยก็คือ
ครับ ครับ อ่า อืม ครับ
อ๋อครับผม
สมมุติว่าถ้าจบไปเราไม่รู้จะไปทำอะไรทำงานสำนักงานก็ได้เพราะว่ามีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์แต่ก็อาจจะไม่เท่าคอมธุรกิจเพราะคอมธุรกิจเขาไปสายนี้จริงๆเพราะว่าเขาทำเอกสารเขาทำบัญชีเขา
อืม
ทุกอย่างแต่ถ้าเกิดเป็น graphic design ก็คือมันจะตีกรอบอยู่แค่ว่าเราจะเป็นสถาปัตย์เราจะออกแบบสมมติออกแบบบ้านออกแบบทำทำแอนิเมชันทำหนังทำเอฟเฟกต์ทุกอย่างถ้าเกิดไปสายแบบที่แบบว่าอยากทำหนังกว้างๆหรือถ้าเกิดคือหรือถ้าเกิดใครที่เก่งเรื่องเอฟเฟกต์มากๆก็อาจจะแบบอาจจะฝึกฝนไปเรื่อยๆเรียนมาทำมาต่อไปเรื่อยๆอาจจะแบบถึงขั้นเหมือนจักรวาลมาเวลเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าคือมันมันสุดมันสุดจริงๆเพราะว่าคือ
ต่อจากเขาเราไป
คือแบบว่างานโลโก้ก็ไม่ใช่ถูกๆอ่ะงานกราฟิกอ่ะเหมือนแบบเขามาจ้างเราโลโก้เล็กๆอย่างเงี้ยแค่เราออกแบบให้เราออกแบบให้เขาก็จะให้ค่าเสียเวลาให้ค่านู่นค่านี่ค่าโปรแกรมเราค่า
โอ้โหครับ อ่าครับผม
ค่าไฟค่าอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือรวมๆโลโก้เล็กๆอันนึงก็ตีไปแล้วสามพันห้า แค่งานเดียวเล็กๆแล้วเราก็คิดดูว่าถ้าสมมติเราพิมพ์ลงป้ายหรือสมมติลูกค้าบอกอยากได้เป็น อยากทำโลโก้แบรนด์แบบนี้ออกแบบปุ๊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 บให้อ่าลูกค้าถูกใจลูกค้าก็จะตีมาราคามาให้ซึ่งแต่อย่างน้อยมันก็ต้องอยู่ที่ใจเราด้วยค่ะถ้าใจเราไม่เอาจริงๆหรือแบบเรามาเรียนตามเพื่อนแต่จริงๆคือเราแบบ ไม่โอเคไม่ค่อยชอบแต่แบบอุ๊ยเพื่อนเพื่อนมาเรียนแล้วก็แบบมาเรียนตามเพื่อนแล้วเราเราตัดยังไงอะต่อให้เรามาเรียนตามเพื่อนแต่เราทำทำไม่ได้เหมือนเขาอะเราไม่ทันอะมันก็จะมีปัญหาตามมาเหมือนเดิมค่ะ
ครับผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเรียนใช่ไหมครับให้มันเรียนตามเพื่อนทันเพื่อนประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ก็สมมุติว่าถ้าสมมุติแบบว่าเราเราชอบแบบนึงแล้วเพื่อนจะไปเรียนแบบนึงแต่แบบเราไม่อยากไปคนเดียวอะเฮ้ยสมมุติว่าสมมุตินี่ชอบชอบแบบยังไงอะชอบถ่ายรูปชอบอะไรที่มันเป็นฝั่งทางศิลป์แต่แบบมีเพื่อนอยู่คอมธุรกิจแล้วก็แบบอุ้ยมาอยู่กับเพื่อนดีกว่าแต่พอเรามาอยู่กับเพื่อนจริงเราก็
อ่า
ไม่ไหวอะ
ครับ
ใช่ไหมนึกออกใช่ไหม
ก็อาจจะคิดว่าประมาณไม่ใช่ทางตัวเองประมาณนี้
ใช่ มันก็จะไม่ใช่ทางตัวเองมันก็จะไม่ไหว เหมือนสมมุติว่าครอบครัวก็สำคัญนะคะ ถ้าเกิดคืออันนี้อันนี้ยกมาพูดเพราะว่าเราเห็นใจบางคน เพราะว่าเคยมีรุ่นน้องหรือรุ่นน้องปีหนึ่งนี่แหละมา มามาปรึกษาว่าแบบ แบบครอบครัวปูทางมาให้แบบนี้แต่เราอยากไปแบบนี้แต่ครอบครัวไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะเพราะสังคมสังคมบ้านเราอันนี้ให้พูดเลยจริงๆนะสังคมบ้านเราส่วนใหญ่เขาจะตีว่าข้าราชการนะ
ไม่เข้าใจตัวเรา
อ่า
หมอนะเป็นนู่นเป็น
ครับผมอ๋อ
ครับครับ
นี่ดีนะ
คือเล็งไว้ใช่ครับเล็งไว้อนาคตประมาณนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฮะ
อ่าเออถ้าหนูแบบสมมุติว่าท่องเที่ยวเรียนท่องเที่ยวท่องเที่ยวก็ดีนะลองเรียนท่องเที่ยวดูไหมเรียนท่องเที่ยวก็จบไปเป็นไกด์เงินเดือนดีนะ
ครับผม
อะไรอย่างนี้แต่ถ้าแบบสมมุติว่าบัญชีไหมบัญชีก็หางานทำง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยคือบัญชีก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่พอเราบอกว่าสมมุติว่าบางคนบอกว่าอยากเรียนศิลป์ เนี่ยมันก็จะเกิดคำถามที่มาว่า เรียนไปจบไปจะไปทำอะไรวาดรูปหรอ อ่าสมมติวิจิตรศิลป์เงี้ยจบไปวาดรูปหรอสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะมาเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกเราก็ต้องอธิบายไปกว้างๆว่ามันทำอะไรได้บ้างเขาก็จะเข้าใจเองแต่ถ้าบางบ้านแบบไม่
เพิ่งสองนาที
support จริงๆก็อาจจะยากหน่อยเราก็อาจจะลองแบบ
ลงลงก่อนลงก่อนเวลา
เรียนตามๆเขาไปก่อนเอาให้จบแล้วพอแบบพอเราถึงใบที่เขาแบบจะปล่อยเราจริงๆเราก็ค่อยแบบออกไปแล้วก็ไปทำให้เขาเห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไง
ครับ อ่า
มากกว่า
ครับผม
ครับผม
ก็
ก็สุดท้ายนี้
สำหรับวันนี้นะครับผมก็
ขอขอบคุณคุณ
ขอ
ขอบคุณคุณ
ขอขอบคุณ
กลาง
การด้วยนะครับ
การนะครับจากแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้สุดท้ายนี้เรามีเรื่องอะไรจะขอฝากไหมครับผม
ครับ ครับ ครับ
ครับอ่ะ
ฝากอะไรอ่ะ
ครับ
ฝากอะไรครับ
ก็ไม่มีอะไรฝากหรือเปล่าครับมีอะไรฝาก
ไม่
ผมผมจะฝากเงินได้ไหม
ไหมครับ เออ
สักห้าร้อย
อ๋อ
ฝากแล้วไม่ได้คืนนะ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มีฝากนะครับผมก็ก็วัน
ครับ
อ่ะ
นี้ขอตัวลากันเลยเหรอไม่มีฝากเลย
ครับ
มา
เลยเหรออ่ะงั้นขอลากันไปเลยครับ
ไม่ครับผม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ